สุดในรุ่นแล้วจบเกือบ สามแสน จาก iHAVECPU ครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ตรงนี้โห ดูของแม่งดี คือของแม่งสุดทุกอย่างแล้วที่จะสุดได้อะเคส Thermaltake The Turbo หกร้อย เอาเรื่อง นี่คือเคสตัวใหญ่นะครับ รองรับหม้อน้ำสามตอน สอง ตัวใช่ไหม ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี อยู่แล้วนะครับ เมนบอร์ดดีที่สุดสำหรับ เอ เอ็ม ไฟว์ ครับ อาร์ โอ จี Crosshair X แปดเจ็ดศูนย์ อี ตัว Hero Polymer Lightning โอ้โห แล้วการ์ดจอ อาร์ โอ จี Astral GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ ตัวนี้เป็นรุ่นสูงสุดใน Astral คือมันเป็น แอล ซี ครับ Liquid Cooling System คือเป็นหม้อน้ำสามตอน สามร้อยหกสิบ มิล ตัวนี้เป็นไฮบริดครับ ข้างซ้ายเป็นการ์ดจอหม้อน้ำสามตอน ด้านขวาเป็นชุดน้ำที่ดีที่สุดจาก อาร์ โอ จี อาร์ โอ จี Ryujin สาม สามหกศูนย์ เอ อาร์ จี บี Extreme สาม ตอน สามร้อยหกสิบ มิลลิเมตรครับ หน้าจอชัดหม้อน้ำสามตอน สามร้อยหกสิบ มิลลิเมตร แล้วก็แรม Corsair Dominator Titanium หกสิบสี่ กิก bus speed หกพันสี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์ Power Supply ดีที่สุดแล้วใน อาร์ โอ จี อาร์ โอ จี Thor หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ แปดสิบ plus Titanium ประกัน สิบ ปีครับ เห็นไหมดูของแต่ละอย่างดิ Samsung เก้าพันหนึ่งร้อย Pro ความจุเยอะที่สุด สี่ เท หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย เมกพัดลมจาก Noctua เอ็น เอฟ เอ สิบสอง ครับ เอช ยี่สิบห้า พี ดับเบิลยู เอ็ม ที่เป็นตัว Chrome Max อีก สาม ตัว หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยไม่เกินจริงครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทจาก iHAVECPU ครับ